นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต
อืม
ภัตตานิ สัปปริวรานิ
หลังนี้
ภิกขุสังฆัสสะ
ก็สังกัด
โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจา ยาตกานัง การกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ยังปรโลกเบื้องหน้า มีบิดามารดา บุตรภรรยาสามี ท่านผู้มีพระคุณ ปู่ย่าตายาย มิตรสหาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ภูมิอารักษ์ทุกหมู่เหล่า พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งปวง ขอจงได้รับ อนุโมทนา ส่วนบุญแห่งทานนี้ ถ้ารับแล้ว ท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากดวงวิญญาณเสวยสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอะยังปฐมภาโกเทรัสสะปาปุนาติอวะเสสาภากาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะสามเณราจะกหัตถาจะยะธาสุขังปริปุญชันต
สาธ
ุ
เอา
ุ
ตั้งใจรับพรเด้อท่องไปพร้อมๆกัน ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
เป็นยังทุลงยาธาตุ
สัพเพปุเรนตุสังกัปปา
ทุลงยาธาตุ
จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ อายุโกภวะอภิวันท สี ลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
ยัญจะโก ตา
ทักขิณาเทนาสังฆามิสุปฏิทิตาทิ อารัตตังหิตายัสสถานาโส อุปกาปติโส ยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาปุชาจักตาอุลา ราภลัญจะภิกขุนามโนปฏินังตุเม หิพุทยังปัสสุตังอนาปคันติ
ยติ
ทานังลาภังโส ทิ ภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุเอาเส้นกราบลาผู้ไหว้พระกราบลาเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
กราบล่างได้บ่เป็น
ภะคะวา
กราบพระกราบพระ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
หลวงลุงเจริญ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
หายนะ มา
ธัมมังนะมัสสา
หนึ่งสองสาม
มิ สุปฏิปันโน
มาบ้านผู้ใด
ภะคะวะโต
บัก
สาวกสังโฆ
ว่ามันจานกวาง
สังฆังนามา
บ่แม่นต้น ซูมเบิ่งบ่แม่นจานกวางซั่นดอก
มิ
คือ
วงข้าสำรวมจิต น้อมอุทิศแผ่เมตตา
เออเอา
แก่สัตว์ทั่วโลกา บรรดามีชีวิตทอง สัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเวร
ผูกเว้น
คิดเกี่ยวเข็นตอบสนอง
โอ้ โอ้
สัตว์ทั้งหลายอย่าคิดปอง จิตขุ่นข้องเบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ ประสบสุขเกษมสัน ทุกชีวิตมีจิตมั่น เมตตากันนิรันดร์กาล
บุญกฐินมาโคกสี
บุญใด ข้าได้ทำโปรดช่วยนำแผ่ไพศาล พ่อแม่และวงวาน ครูอาจารย์สำราญใจ หมู่ส สัตว์ทั้งน้อยใหญ่ โปรดได้คอยรับคุณไว้ พ้นโศกทั้งโรคภัย สุขสมใจทุกท่านเถิด สัพเพสัตตาสัทธาหุนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
ดำรงชีพ
ปะทังบุญยังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ยกมายกมา
จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด
สาธุสาธุ ไปยกมา